ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน หลวงพ่อพระครูวิเชียรศักดิ์สิทธิ์ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ลือเลื่อง รุ่งเรืองทุ่งนากว้างใหญ่ งามน้ำใจชาวตำบลพญาแมน องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ได้รับจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ตำบลพญาแมน เดิมเรียกบ้านแมน แต่เดิมยังไม่แบ่งการปกครองเป็นที่แน่นอน สมัยก่อนยังเป็นจังหวัดพิชัย โดยขึ้นกับมณฑลพิษณุโลก ตำแหน่งกำนันในสมัยนั้นเรียกว่าขุน เมื่อสมัยก่อนเงินค่าตอบแทนผู้ใหญ่บ้านและกำนันไม่มี จะมีให้ก็ต่อเมื่อผู้ใหญ่บ้านและกำนันเดินออกสำรวจรังวัดที่ดิน เรียกว่า เสียภาษีดอกหญ้า ใครออกสำรวจมากก็ได้มาก จนมีกรณีพิพาทกันเกิดขึ้น เพราะว่าการปกครองระหว่างจังหวัดพิชัยกับมณฑลพิษณุโลก ยังไม่มีเขตการปกครองที่แน่นอน ฉะนั้นทางเจ้าเมืองทั้งสองได้มีข้อตกลงเพื่อแบ่งเขตการปกครองกัน โดยให้เจ้าพระยามณฑลพิษณุโลกนำเรือพายขึ้นทางเหนือ ส่วนเจ้าพระยาเมืองพิชัยนำเรือล่องลงทางใต้ ถ้าทั้งสองพบกันตรงไหน ก็ให้ตรงนั้นเป็นเขตระหว่างมณฑลพิษณุโลกกับเมืองพิชัย แต่ข้อตกลงเกิดการคลาดเคลื่อน คือทางพิษณุโลกถือเอาหลังเที่ยงคืนเป็นเวลาเริ่มต้นวันใหม่ ส่วนทางเมืองพิชัยถือเอาเมื่อตะวันขึ้นเป็นวันใหม่ จึงทำให้เจ้าพระยามณฑลพิษณุโลกพายเรือขึ้นมาได้ไกลกว่า โดยทั้งสองพบกันที่วัดแมน ชาวบ้านจึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระยาปันแดน และเรียกชื่อตำบลว่า ตำบลพญาแมน มาจนถึงปัจจุบันนี้ ตำบลพญาแมน เป็นหนึ่งใน 11 ตำบลของอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอพิชัยไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ 15 กิโลเมตร ตามลักษณะภูมิศาสตร์จัดอยู่ในภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลท่ามะเฟือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลตลุกกระเทียม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลบ้านโคน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ และทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง และตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย
เนื้อที่ มีเนื้อที่ประมาณ 46.93 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 29,329 ไร่ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของตำบลพญาแมน มีสภาพเป็นที่ราบทั้งหมด ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำลำคลอง โดยมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น ทำนา ทำไร่ ปลูกถั่วเหลือง อาชีพเสริมได้แก่ ค้าขาย การจักสาน ทำขนมพื้นบ้าน เป็นต้น ตำบลพญาแมนแบ่งการปกครองออกเป็น 7 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านท่ามะปราง 2. บ้านดง 3. บ้านท้ายคุ้ง 4. บ้านพญาแมน 5. บ้านขอม 6. บ้านทุ่งป่ากระถิน และ 7. บ้านพญาปันแดน มีบ้านเรือนจำนวน 2,271 หลังคาเรือน ประชากรชายจำนวน 2,698 คน ประชากรหญิงจำนวน 3,129 คน ประชากรรวมทั้งหมด 6,027 คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดอยู่ทั้งสิ้น 5 แห่ง มีสถานที่ราชการดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน 2. สถานีตำรวจภูธรพญาแมน 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพญาแมน 4. โรงเรียนทั้งหมด 5 โรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส 1 โรงเรียน ได้แก่ 1. โรงเรียนชุมชนบ้านดง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส 2. โรงเรียนวัดพญาปันแดน 3. โรงเรียนบ้านท่ามะปราง 4. โรงเรียนบ้านขอม และ 5. โรงเรียนบ้านทุ่งป่ากระถิน ประเพณีที่สำคัญได้แก่ 1. ประเพณีลอยกระทง ซึ่งตำบลพญาแมนถือเป็นประเพณีที่สำคัญ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับคณะกรรมการวัดพญาปันแดน ดำเนินการจัดประเพณีดังกล่าว ณ วัดพระยาปันแดน เป็นประจำทุกปี 2. ประเพณีตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับคณะกรรมการวัดเกาะวารี หมู่ที่ 1 บ้านท่ามะปราง ร่วมกันจัดงานเป็นประจำทุกปี 3. ประเพณีทำบุญวันเข้าพรรษา และวันวิสาขบูชา ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับวัดบ้านดง จัดประเพณีงานบุญเข้าพรรษา พร้อมประเพณีกวนข้าวทิพย์ ซึ่งเป็นแห่งเดียวของอำเภอพิชัย ที่มีการจัดประเพณีกวนข้าวทิพย์ 4. ประเพณีก่อพระทรายข้าวเปลือก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับหมู่ที่ 5 บ้านขอม และหมู่ที่ 6 บ้านทุ่งป่ากระถิน จะจัดเป็นประจำทุกปี แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของตำบลพญาแมน 1. กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลพญาแมน จะจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกเดือน นอกจากนี้ยังจัดการแข่งขันกีฬาสำหรับผู้สูงวัย ซึ่งเรียกว่า วัยกระเตาะเกม โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 และกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุตำบลพญาแมน เคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตในปี 2557 2. กิจกรรมกลุ่มแม่บ้านตำบลพญาแมน จะมีการทำขนมหม้อแกง กระยาสารท และน้ำพริกต่างๆ ที่ถือเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลพญาแมน 3. กิจกรรมกลุ่มหัตถกรรมไม้ไผ่ หมู่ที่ 7 บ้านพญาปันแดน เป็นกลุ่มหัตถกรรมที่ทำของใช้และเครื่องประดับที่มีชื่อเสียง ถือเป็นสินค้าโอท็อปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของตำบลพญาแมน